สวัสดีครับทุกคน ผมบาร์โค้ดตฤณสิษฐ์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรายการ Toyota Gazoo Racing Thailand แข่งรุ่น Toyota Yaris One Make Race ครับ แข่งให้กับทางทีม Lenso Motorsport ครับ เบอร์ 99
สวัสดีค่ะ น้ำใสพิชญาภาค่ะ ก็อยู่ทีม Reverse Racing นะคะ เบอร์ 97 ค่ะ แข่งรายการเดียวกันเลย
รอบซ้อมผมได้ที่ 1 แล้วก็จริงๆอยากได้ที่ 1 มาครองอะครับ รายการนี้ผมมาเพื่อหวังถ้วยครับ
แล้วหนูจะพูดอะไรได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูยกถ้วยให้น้อง นี่เสียสละนะเนี่ย จริง ๆ จะได้เหมือนกันโพเดียมอ่ะ จริงๆจะได้เหมือนกันแต่พี่เสียสละให้
ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่
ดีแล้วดีแล้ว
จังหวะเข้าเส้นชัยพี่เบรกให้เลย พี่ชะลอแรงๆเลย
โอ้โห จะเป็นน้ำใจขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับ คือสนามที่แล้วเป็นสนามบางแสนครับ
ค่ะ
ด้วยความที่ว่าสนามค่อนข้างกว้าง แล้วก็คือยาวมาก เวลาต่อรอบเนี่ยใช้เวลาประมาณ 2 นาทีกว่าๆทำให้ค่อนข้างยากต่อพวกมือใหม่อย่างพวกเรา
เออ
แต่ว่าพอมาสนามเนี่ยครับผมคิดว่าผมพอมีประสบการณ์มาแล้วจากสนามบางแสน ความตื่นเต้นก็ลดน้อยลง แล้วผมก็รู้สึกว่าผมโฟกัสทุกอย่างได้มากขึ้น แล้วตอนนี้ผมก็คิดว่าผมน่าจะพร้อมที่จะคว้าถ้วยแล้วก็ขึ้นบนโพเดียมแล้วครับ
ว้าว ของหนูก็คือผ่านบางแสนมาแล้วก็จริง แต่ว่าก็ยังกลัวเหมือนเดิม เพราะว่าด้วยความที่ไม่ใช่คนขับรถด้วยก็เป็นการขับรถแบบมาขับรถแข่งเลย ก็จะค่อยๆพัฒนาไปอย่างทีละ
โอ้
step แล้วกันนะคะ
คู่แข่งที่น่ากลัวเหรอ
เออ
จริงๆทุกคนน่ะน่ากลัวหมดนะครับ เพราะว่า
เออ
เราไม่รู้ใจของอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
คือเราไม่มีการตกลงกันว่าใครจะแซงใคร
ถูก
ก็ต้องไปลุ้นเอาหน้างานนะครับ ว่าเขาจะหลบทางให้เราหรือเปล่า
แต่พี่หลงมันให้นะ
ใช่เราตกลงกันแล้วว่าจะหลบให้กัน ถ้าเกิดใครแซง
ใช่ อันนี้คุยกันแล้วว่าแบบว่า เพราะว่าหนูขับช้ากว่าน้องมาก ๆ อยู่แล้ว ก็เลย ถ้าน้องผ่านมาหนูจะบอกว่าเดี๋ยวพี่หลบซ้ายแล้วเราแซงขวานะ โอเคไหมเราดีลกันแล้วนะ
ขวาเหรอ โอเค
อ๋อ
ทุกคนเหรอครับ ก็พวกเราจะแข่งกันวันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
ใครที่อยู่ภูเก็ตอยู่แล้ว หรือว่าอยู่กรุงเทพอยู่นะครับ ก็จองตั๋วมาที่นี่ได้นะครับ
ใช
พวกเราพร้อมต้อนรับทุกคนเสมอ
่
แล้วก็ยังไม่ได้มีแค่สนามนี้ที่พวกเราแข่ง
อืม
มีสนามหน้าด้วย สามารถไปให้กำลังใจได้ ก็จะเหมือนมีบุรีรัมย์ด้วย
ครับผม
สนามต่อไปนะครับ ผมไปเชียร์กันได้เลย แล้วก็คือถ้าใครที่ไม่สามารถมาดูสดได้จริงๆ ก็สามารถดูไลฟ์ได้ที่ YouTube นะครับผม Toyota Gazoo Racing Thailand ครับ
ครับผม แต่จริงๆ พวกเราก็อยากให้มาเชียร์กันที่สนาม เพราะว่า
ใช่
กำลังใจจากทุกคนคือสำคัญมากจริงๆ เพราะว่า
คือขับแข่งไปเนี่ยมองทุกคนแล้ว อ๋อมีแฟนๆมาดูด้วย ก็ยิ่งเหยียบเลย เหยียบให้มิดเลยครับ
อืม จริงใจมันชื้นเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ ก็ยังไงฝากทุกคนเอ็นดูนะคะ เบอร์ 99 แล้วก็เบอร์ 97 ด้วยนะคะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ